อ๋อ ก็จริงๆวันนี้รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าไม่ได้เข้าตึกแกรมมี่มานานมาก
เออ
ใช่ค่ะ แล้วก็แบบวันนี้ก็เหมือนแบบมากลับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกอบอุ่น
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงเจอกับพี่ๆน้องๆที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเงี้ย เหมือนกับมีเรื่องอะไรได้คุยได้เมาส์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็สนุกดีแล้วก็มีความสุขค่ะวันนี้
ค่ะ
ก็เป็นอีกคอนเสิร์ตหนึ่งที่พันไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่แบบเนี้ยหลายแบบน่าจะ10กว่าปีได้แล้วค่ะ
ต้องวอร์มเสียง
อืม
อืมใช่
ใหม่เลยไหมคะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อ นี่ไงเนี่ย <laughs> นี่เลยนี่เลยอัลบั้มชุดแรกของพันปกนี้เลย
ต้องวอร์มเสียงใหม่เลยไหมคะพี่พันธุ์ไม่ได้ร้องขนาดนั้น
ใช่ ลากใส่ ก็เรามีแบบเราก็ยังมีงานจ้างบ้างอะไรบ้างเมื่อวานเพิ่งไปร้องเพลงมาอะไรเงี้ย ก็คือเราก็ยังได้มีโอกาสได้แบบได้ร้องเพลงยังไม่ได้แบบหายไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังมีโอกาสได้ทำงานอยู่
จะได้กลับมาร้องเพลงแกรมมี่
ใช่เนี่ยก็จะตื่นเต้นอีกแบบหนึ่งแล้ว เพราะว่าเนี่ยคือแบบเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รวมไปถึงแบบ เวทีแสงสีเสียงอะไรเงี้ยค่ะ รวมไปถึงกับแฟนๆเพลงที่เราอาจจะไม่ได้เจอกันนานแล้ว ในบรรยากาศแบบคอนเสิร์ตใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะจัดให้ถึงวันนั้นเร็วๆ
อืม
อยากให้หลายๆคนไปให้กำลังใจกันค่ะ
อย่างเวลาไปเล่นตามงานตามร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเอาเพลงแกรมมี่ไปร้องหรือมีแฟนๆขอไหม
มีโอ้โหมีค่ะ ก็จะมีเพลงหลักๆที่พันจะร้องก็จะแบบว่าเพลงอย่างเนี่ย ยุคสมัยชุดเนี้ย
อ่า
นั่นแหละได้ไปร้องค่ะมี
ก็คือเราก็ซื้อลิขสิทธิ์ไป
ใช่ค่ะเราก็มีปกติค่ะ เราทำปกติใช่ค่ะ
ความรู้สึกหรือบรรยากาศเก่าๆมันกลับมามากน้อยขนาดไหนคะ พอได้มาเจอแบบ
บรรยากาศเก่าๆใช่ไหมคะแล้วก็ดีใจค่ะอย่างแรกแล้วก็ ยังรู้สึกตื่นเต้นว่ามันจะมีความพิเศษอะไรที่แบบเรายังไม่จะไม่เคยได้ทำไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็คือจริงๆวันนี้เป็นวันแรกที่ได้เจอกับพี่ๆเขานะคะ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็อาจจะเริ่มมีการซ้อม แล้วก็อาจจะมีการแบบ ยังไม่รู้เลยว่าจะร้องเพลงอะไรบ้าง แต่พัดก็รู้สึกว่าตื่นเต้นว่าเอ้ยเราจะได้กลับร้องเพลงเก่าๆหรือเราจะได้แต่งแบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
กับใช่ค่ะ
ตรงนี้นั้นตรงนั้น
ตรงนี้ต้องมา ตรงนี้ต้องมา
รักใส่อะไรอย่างเงี้ย
ใส่วิกใส่วิกอ่ะ
เดี๋ยวใส่วิกใส่วิกอะ
เออ
ค่ะเออ
อ่ะพี่พันธ์ขออนุญาตถามถึงเรื่องล่าสุดที่เหมือนกับว่าเราไม่
สนุก
รายการเอารูปไป
รายการเอารูปไปใช้อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะเราก็ปกติแล้วเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วค่ะเข้าใจกันแล้วคือน้องก็แบบว่าเข้าใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แสดงว่าตอนนั้นก็คือตกใจใช่ไหมเพราะว่าไม่ได้ดู
เราไม่ได้ดูหน้ามอนิเตอร์ด้วยค่ะคราวนี้พอดีคนทางบ้านเขาดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเด็กๆแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าส่งมาถามกันเยอะเราก็เลยเคลียร์ให้เขาเข้าใจดีกว่า
อืม
แต่เราก็ไม่ได้ติดใจ
ไม่แล้วค่ะตอนนี้ก็ปกติแล้วเขาก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าไม่ได้มีการแบบถึงขั้นต้อง
ไม่
ดำเนินคดีอะไรขนาดนั้นไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเนาะ
โอ้ ไม่คือเป็นการพูดคุยกันเองมากกว่า
อืม
แบบชี้แจงเฉยๆเพราะเรากลัวว่าเฮ้ยเขาอาจจะคิดว่าเราอนุญาตอะไรอย่างเงี้ยไงหมายถึงว่าให้ทำหรือเปล่าอะไรอย่างงี้จริงๆแล้วไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเป็นทางเขานะอะไรอย่างงี้เท่านั้น
อืม
เดี๋ยวหนูเอาไปใช้ได้ไหม
แล้วคุยกันแล้ว
แล้วอย่างสื่อมวลชน
ตอนนี้เออนักข่าวเอาไปใช้
ค่ะสามารถใช้รูปได้ปกติไหม
หมายถึงรูปอันนั้นใช่ไหมคะก็จริงๆก็ไม่อยากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เหมือนเรา
ไม่อยากให้เขามาอยู่ในสื่อ
ไม่เขาคือพาดพิงหรือว่ายังไงเอ่ย
ใช่มันเป็นการพาดพิงใช่ค่ะใช่ใช่เพราะว่ามันก็ผ่านไปแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยเอาอาจจะแบบทางสองฝั่งของเขากับเราอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
อืม อืม อืม
จริงๆทางนู้นเขาซีเรียสด้วยไหมคะได้เขาได้บอกว่าหรือว่าเราอยากจะตัดปัญหาเอง
จริงๆ เราอยากตัดเองด้วยค่ะแล้วคือแบบเหมือนกับไม่ได้อยากพูดถึงพาดพิงถึงเยอะแล้วบ่อยแล้วอะไรอย่างงี้ด้วยใช่
อืม อืม กับตอนนี้เองชีวิต
เป็นไงชีวิตโสด
โสด happy ไหมคะ
ก็มีความสุขดีค่ะก็ใช้ชีวิตแบบเราก็แบบ ทำงานที่เรารักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ชีวิตแบบปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง
เปิดใจรับคนใหม่ๆหรือยัง
อืม
ก็ถ้ามีก็ดีค่ะ
คือเหมือนเราไม่ได้ปิด
มีแวะเวียนอะไรอย่างงี้เข้ามา
ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดมันก็มีบ้างค่ะมีบ้างแต่ว่าเราก็แบบเราก็อยู่ในจุดเนี้ยมันโอเคกว่าแล้วเวลาที่มันเหมาะสมก็ค่อยเดี๋ยวว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดเยอะขึ้นไหมคะพี่พันธุ์
ไม่รีบไม่รีบ คิดเยอะขึ้นไหมก็ไม่คิดเยอะแล้วค่ะ <laughs> อย่าไปคิดเยอะแล้วตอนนี้ไม่เยอะแล้ว
<laughs>
เอาถูกใจ
เอาไปเป็นความสุขใช่ใช่ใช่ค่ะ
อย่างถ้าคนใหม่เข้ามานี่ต้องรับอะไรในเรื่องไหนของเราได้อะไรอย่างงี้บ้าง
หรือต้องปรับ
จริงๆเป็นคนแบบสบายๆง่ายๆมากเลยค่ะคือแค่แบบ เรารู้สึกว่าเราแบบ คุยกันเข้าใจแล้วก็ เป็นตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยก็พอแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
จัง
คนที่เข้ามาจะต้องมีสเปคหรือว่าจะต้องมีกฎอะไร
ไม่มีแล้วค่ะ <laughs> ก็ให้รู้สึกว่าถูกชะตาอะไรอย่างเงี้ยโอ
อย่างพี่พันธุ์บอกมีเข้ามาบ้าง
เออ
เคแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุยกันรู้เรื่อง
พี่พันธุ์บอกว่าเข้ามาบ้างนี่เข้ามาเยอะไหมคะ
<laughs> ก็มีบ้างมีบ้างมีบ้างแต่บางทีก็อาจจะแบบว่าอาจจะเป็นเพื่อนๆกันไปอะไรอย่างงี้ก็มีค่ะแต่ว่ามีไหมก็มี
อืม
แต่รู้ตัวใช่ไหมคะว่าเขามาจีบ
รู้เราเป็นผู้หญิงเราก็รู้อะไรอย่างเงี้ย
เขาออกตัวแรงหรือว่าเรารู้เองคะ
<laughs> เขาออกตัวแรง
ออกตัวแรงเหรอ
ตัวแรงเพื่อนเพื่อนช่วยเชียร์อะไรอย่างงี้ได้ป่ะคะ
ทำให้รู้เลย
<laughs> ค่ะค่ะมีบ้างมีบ้างมีบ้างค่ะ
มีในวงการบ้างไหม มีคนในวงการ
เออมีใน
วงการบ้าง
อ๋อไม่มีไม่มีค่ะไม่มีไม่มีใช่ค่ะ
นอกวงการหมดเลย
อืม
อ่า
จริงๆยังไม่มีที่ที่เข้ามานี่ยังไม่มีที่ถูกใจเลยใช่ไหม
ก็มีคุยคุยบ้าง
อ่า
มีคุยคุยบ้างค่ะมีคุยคุยบ้าง
พ่อบุญทุ่มไหมคะ
โอ้นี่ล้วงลึกเนี่ย <laughs> ยังค่ะยัง
เออ
แต่ก็เหมือนกับช่วงนี้ก็ได้กลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้ง
ศึกษา
ก็เน้นทำงานเป็นหลักด้วยแหละ
อืม
เพราะว่าพอเราได้ออกเพลงอะไรไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีงานเข้ามามากกว่าอะไรเงี้ยเราก็เลยโฟกัสไปที่ทางนั้นมากกว่า
อย่างเราอาจจะแบบว่าก่อนหน้านี้แบบไม่ประสบความสำเร็จเรามองคาดหวังไปครั้งแบบความรักครั้งใหม่ว่าเออเราจะไปถึงขั้นนั้นไหมคะ
อืม ก็ขอให้มันเป็นแบบแค่เรามีความสุขก็พอแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้แบบคาดหวังไปขนาดนั้นแล้วค่ะอืม
อืม
ขออนุญาตถามว่าแบบคิดจะมีงานแต่งรอบ
โอ้ยยังไม่คิดเลย
ไม่ถ้าสมมติว่ามีดีๆคนนี้เข้ามา
ไม่ ต้องเจอที่มันรู้สึกว่ามันคลิกกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบอันเรื่องของอนาคตแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม
เชื่อเรื่องโชคชะตา
มันอาจจะเป็นเรื่องเวลาที่เหมาะสมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็เชื่อนะคะเชื่อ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 พรหมลิขิต
แต่ไม่ได้เข็ด
เอ
เออ
อ
ไม่ได้เข็ดกับความรัก
ไม่ได้เข็ด
ไม่เข็ดค่ะไม่เข็ดเป็นคนแบบลืมง่ายอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเข็ด
อ่า แรงแรง
ปังค่ะ
แต่พี่บอกว่าผู้หญิงลืม
โอเค
เออแต่ผู้หญิง
ยาก
เดี๋ยวนี้ไม่ยากแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ยาก <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ยาก
เออ เออ